สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับสีเช็ดล้างได้ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ บาย อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆในปัจจุบันสีหลายยี่ห้อหลายรุ่น มีคุณสมบัติเช็ดล้างได้ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเลอะเทอะขึ้นมาเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นคราบอาหาร ฝุ่นละออง หรือแม้แต่รอยขีดเขียนภาพวาดบนกำแพงของลูกน้อยของเรา ก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยครับ โดยที่สีไม่ซีดจาง และที่สำคัญยังสามารถป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำได้อีกด้วยครับ และในปัจจุบันสีเช็ดล้างได้ มีทั้งแบบทาภายใน และแบบทาภายนอก และมีบางรุ่นที่มีทั้งสองลักษณะ คือทาทั้งภายนอกและภายในได้เลย ในกระป๋องเดียวกันครับ และสีเช็ดล้างได้ มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สีเช็ดล้างได้ทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจสีเช็ดล้างได้ยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ ในปัจจุบันสีเช็ดล้างได้มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับสีเช็ดล้างได้ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบ สี เจ บี พี รุ่นสมาร์ท สีอะคริลิกทาภายนอกและภายในชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ ครับเป็นแบรนด์เก่าแก่ที่หลายคนไว้วางใจ ผลิตจากอะคริลิกคาเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพสูง ให้การยึดเกาะและปิดบังผิวได้ดี ทาได้พื้นที่มาก และเป็นสีที่ประหยัดพลังงาน ลดอุณหภูมิ ทำให้รู้สึกเย็นสบายได้อีกด้วย ทนต่อสภาวะอากาศเมืองร้อน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง ป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำ สะท้อนความร้อนได้มากถึง เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ขนาด สามจุดเจ็ด ลิตร ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาท อันดับ เก้า สีดูรัก Easy Care Plus สีอะคริลิกทาภายในกึ่งเงาเช็ดล้างได้ ครับ เป็นแบรนด์คุณภาพและเป็นสีระดับพรีเมียม เกรดสีอายุการใช้งาน สิบห้า ปี ผลิตจากกาวอะคริลิกคุณภาพสูง ด้วยสูตรสเตนการ์ดให้ประสิทธิภาพสูงในการเคลือบพื้นผิว เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ทนการเช็ดถูได้มากกว่าสีเช็ดล้างทั่วไป แม้แต่คราบรอยฝังลึกก็ขัดถูได้ โดยสียังคงความสดใสไม่ลอกล่อน สามารถป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียกลิ่นอ่อน และมีสีให้เลือกทั้งกึ่งเงาและเนียนครับ ขนาด สามจุดห้า ลิตร ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท อันดับ แปด สีกัปตัน รุ่นรองไร้ สีอะคริลิกทาภายนอกและภายในชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ เป็นแบรนด์เก่าแก่ยอดนิยม มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ผลิตจากอะคริลิกโพลิเมอร์และผงสีคุณภาพสูง ผสาน Waxy Shield เทคโนโลยีช่วยให้สีติดทนนาน ลื่นเงา คราบตะไคร่และสิ่งสกปรกติดยาก เช็ดล้างง่ายสะอาดไร้คราบ พร้อมสารป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำ ปราศจากสารประหลอดและตะกั่วเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม น่าใช้มากๆเลยครับ ขนาด เก้า ลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสอง บาท อันดับ เจ็ด สี TOA รุ่น duraclean สีอะคริลิกทาภายในชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ ครับเป็นที่สุดแห่งนวัตกรรมสีทาภายในเพื่อสุขภาพ ไร้กลิ่นสร้างอากาศบริสุทธิ์ขจัดสารพิษ ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย เป็นสีเกรดอัลตร้าพรีเมียม สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ สองแสน รอบ กลิ่นอ่อนเป็นพิเศษจึงสามารถเข้าอยู่ได้ทันทีหลังทาเสร็จ สามารถยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราได้ ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้และโรคทางเดินหายใจ ช่วยขจัดสารพิษก่อมะเร็งในอากาศได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและได้รับรองมาตรฐานในระดับสากล ในระดับนานาชาติอีกด้วยครับ ใครที่เป็นสายสุขภาพต้องจัดสียี่ห้อนี้เลยครับ ขนาด เก้าจุดสี่หก ลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาท อันดับ หก สีเบเยอร์ รุ่นนาโนชิล สีอะคริลิกทาภายนอกและภายใน ชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์คุณภาพเก่าแก่ยาวนาน และรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นสีอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของกาวสูตรนาโนอะคริลิกที่สามารถแทรกซึมได้ลึกยึดเกาะพื้นผิวที่ดีกว่า และป้องกันปัญหาสีลอกล่อนทนทานต่อทุกสภาวะอากาศ สีสดใสไม่ซีดจาง ฝุ่นไม่จับง่าย เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย และทนทานต่อการขัดถูได้ดี ช่วยกันแดดและสะท้อนความร้อนให้กับบ้าน ช่วยลดความร้อนของพื้นผิวและประหยัดค่าไฟฟ้า อายุการใช้งานของสีนาน สิบ ปีครับ ขนาด สามจุดเจ็ด ลิตร ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ยี่สิบ บาท อันดับ ห้า สีนิปปอนเพนต์รุ่นไฮบริดชิลสีอะคริลิกทาภายนอกและภายใน ชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ สุดยอดมาตรฐานสีจากประเทศญี่ปุ่น เป็นสีเกรดพรีเมียม มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน หลายคนไว้วางใจ เป็นสีน้ำอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสานไฮบริดอะคริลิก นาโนเทคโนโลยีให้โมเลกุลสีละเอียดเป็นพิเศษระดับนาโน แทรกซึมลึกถึงเนื้อปูนชั้นใน ให้การยึดเกาะที่แน่นหนาเป็นพิเศษ เพิ่มความทนทาน ทนต่อสภาวะอากาศเป็นพิเศษ ป้องกันการเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำ กลิ่นอ่อนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปราศจากสารประหลอดและตะกั่วครับ ขนาด สิบเก้า ลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สี่ สีกัปตัน รุ่นมาร์ค สีอะคริลิกทาภายนอกและภายใน ชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ เป็นสีอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์กัปตันที่ติดอันดับเข้ามา เป็นสีที่มีคุณภาพน่าใช้มากๆ ผลิตจากอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพสูง ผสมผสานนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่สามารถแทรกซึมช่วยเพิ่มและยึดเกาะพื้นผิวได้ดีเยี่ยม เนื้อสีมาก ทาได้พื้นที่ได้มาก ป้องกันปัญหาสีลอกร่อน ไม่ซีดจาง ทนต่อสภาวะอากาศ ช่วยป้องกันและต่อต้านเชื้อราได้ ปราศจากสารประหลอดและสารตะกั่ว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้มาตรฐานฉลากเขียวด้วยครับ ขนาด สามจุดห้า ลิตร ราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาท อันดับ สาม สีดูรักอินสปาย สีอะคริลิกทาภายนอกและภายใน ชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากจากแบรนด์ดูรัก เป็นสีน้ำอะคริลิกประกอบด้วยไทเทเนียมสูตรพิเศษ และกาวอะคริลิกคุณภาพสูง จึงทำให้สีมีคุณสมบัติในการยึดเกาะผนังไม่หลุดล่อนง่าย ป้องกันฤทธิ์ด่างเกลือได้อย่างดีเยี่ยม สีสวยไม่ซีดจาง สีติดทนนาน ป้องกันการเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำ มีกลิ่นอ่อน ไม่ผสมสารตะกั่วและสารประหลอดครับ นับเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงครับ ขนาด สิบเก้า ลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง สีเบเยอร์ รุ่นเบเยอร์คูลออพลัส สีอะคริลิกทาภายนอกและภายใน ชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ ครับ เป็นที่สุดของสีที่ช่วยสะท้อนความร้อน เพราะสามารถสะท้อนความร้อนได้ เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ช่วยคุณประหยัดค่าไฟได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมไมโครเฟียร์เซรามิกที่องค์การนาซานำเป็นแผงป้องกันความร้อนให้กับกระสวยอวกาศ ปกป้องพื้นผิวได้ดีเยี่ยมด้วยสูตรไทเทเนียมจากสหรัฐอเมริกา ให้บ้านสวยเหมือนใหม่อยู่เสมอ ป้องกันยับยั้งเชื้อราและตะไคร่น้ำ ไม่ผสมสารประหลอดและสารตะกั่ว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ ขนาด หนึ่ง ลิตร ราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ สี TOA รุ่น Four Season สีอะคริลิกทาภายนอกและภายใน ชนิดกึ่งเงาเช็ดล้างได้ เป็นสีที่ได้รับความนิยม ยอดขายสูง และรู้จักกันดีกับแบรนด์คุณภาพแบรนด์นี้ เป็นสีน้ำอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดกึ่งเงา ผสมผงสีคุณภาพพิเศษ ทนทานต่อการขัดถูเช็ดล้างทำความสะอาด ปราศจากสารตะกั่วและสารประหลอด สามารถทนแดดทนฝน ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ เหมาะกับเมืองร้อน ทนทานต่อด่างในปูน ต้านเชื้อราและตะไคร่น้ำอีกด้วยครับ ราคาไม่แพง เป็นสีกลุ่มคุณภาพมาตรฐาน แปด ปี ขนาด สาม ลิตร ราคาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลสีเช็ดล้างได้ที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆเคยใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ครับ หรือกำลังจะเลือกซื้อยี่ห้อไหนอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อกับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สีเช็ดล้างได้ทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจสีเช็ดล้างได้ยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย